ครับพวกเราอยู่ที่บึงสำราญ จังหวัด
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ มาได้นะครับที่บึงสำราญ บึงเก่าจะเล็กกว่าหน่อยแต่ บึงนี้จะกว้างกว่าเพื่อที่ความ ที่พวกเราจะได้ตกได้มันกว่าเดิม ตอนนี้พ่อผมกำลัง รอปลามากิน มากินเหยื่อที่พ่อผมตั้งไว้อยู่ เป้าหมายคือจะให้ได้ ปลาบึกทุกๆห้านาทีถ้าปลาไม่กินพวกเราก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่แล้วก็ค่อย รอใหม่อีกรอบ
แต่ต้องขอบคุณบึงสำราญนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามาช่วยจับดิมาช่วยยืนตรงนี้นะ ระวังลองเหยียบครับ